ดูเลยเคมีดีมั้ย อัศเจรี เมื่อมิวศุภศิษฎ์ถ่ายฉากรักคู่นางเอกช่องดัง ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานจากวิกหมอชิตช่องเจ็ดสี ที่แฟนๆละครรอคอยสำหรับโซ่เวรีโดยผู้จัดสาว หนิงปณิตา นำแสดงโดยมิกทองระยะประกบคู่สองสาวเปรี้ยวทัศนียาและปูเป้เกษริน และอีกหนึ่งละครลับที่คว้าตัวนักแสดงหนุ่มขวัญใจคอซีรีส์วาย มิวศุภศิษฎ์ลงละครวิกหมอชิตเป็นครั้งแรก หลังมีข่าวลือหนาหูมานานว่าจะมีละคร และได้ร่วมงานกับนางเอกสวยๆ ปูเป้ หลังจากติดตามไอจีของกันและกัน ล่าสุดก็มีภาพการเข้าฉากร่วมกันครั้งแรกของทั้งคู่ออกมาแล้ว แต่บอกเลยว่าแม้จะเป็นครั้งแรกที่เล่นด้วยกัน แต่เคมีก็ออกมาดูดีทีเดียวไม่เชื่อต้องไปดูภาพกันเลย เชื่อว่าลงจอเมื่อไหร่ปังตามคาดอย่างแน่นอน